เพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาซื้อชุดเตาขนมครกนะครับ ต้องมาฟังทางนี้ก่อนนะครับ มาฟังทางนี้ก่อนครับตรงนี้ตัวก็จะมาแนะนำในส่วนของเรื่องหัวก่อของหัว วาล์วแก๊สเตาขนมครกนะครับ ต้องซื้อแบบไหนซื้อยังไงนะถ้าหากเราซื้อผิดนะครับซื้อไม่ถูกต้องนะครับ ชีวิตเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันอันตรายมากนะครับ ส่วนวาล์วแก๊สแบบไหนครับที่เราต้องใช้ถึงจะปลอดภัยและไม่อันตรายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นลุงตู่ก็จะขอบอกวาล์วแก๊สที่ต้องห้ามซื้อใช้โดยเด็ดขาดนะครับ อันตรายมากๆครับสำหรับมือใหม่เนาะ นี่นะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับห้ามซื้อใช้โดยขาดแบบนี้นะครับ แบบนี้คือหัวแก๊สแรงดันสูงหรือวาล์วแก๊สแรงดันสูงนะหรือหัวฟู่นะครับ แบบนี้ครับหัวแบบนี้นะครับมันจะเหมาะกับพวกอาหารตามสั่งหรือของทอดมากกว่าครับ หรือเตาแก๊สครับที่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่เหมาะกับเตาขนมครกครับ เพราะว่าถ้าเราใช้แบบนี้นะครับ และ เวลาเราเปิดแก๊สแก๊สมันจะออกมาเร็ว และมาแรงมากๆนะครับ เมื่อเราจุดปุ๊บและจุดไม่ทันนะครับ ไฟมันก็จะบึ้มทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันจะอันตรายมากๆครับสำหรับมือใหม่ครับที่จุดไม่ทันนะครับ และแบบไหนนะครับที่เราจะต้องใช้นะครับและปลอดภัยนะครับ นี่ครับก็คือแบบนี้ครับ อันนี้ครับเขาเรียกว่าหัวแรงดันต่ำครับ เมื่อเราจุดแล้วนะครับ เปิดแก๊สแล้วนะครับ แก๊สมันจะออกมาไม่แรงและไม่เยอะพอ เราก็จะจุดทันนะครับ เพราะฉะนั้นอันตรายก็จะน้อยกว่า แบบนี้ครับเห็นไหมครับ แบบนี้มันจะมีเห็นไหมครับ มันจะมีตัวทีอย่างนี้เห็นไหมครับ แต่ถ้าแบบนี้ครับมันจะแบบนี้เห็นแบบนี้เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมครับว่าหูมันต่างกันเห็นไหมครับ อันนี้นะครับคือแรงดันสูงนะส่วนอันนี้นะครับคือแรงดันต่ำนะครับ หรือแรงดันธรรมดานะครับอันจะไม่อันตรายมากนะครับแบบนี้นะ อย่าลืมนะครับเพื่อน หัวแก๊สนะครับสำคัญมากนะครับ หรือวาล์วแก๊สนะครับสำคัญมากเลือกใช้ดีนะครับ อย่าใช้แรงดันสูงนะครับ ถ้าใช้ผิดนะครับ มันจะอันตรายมากครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับที่ต้องใช้นะครับเพื่อนอย่าลืมนะ